โค้งมุมแคบครับโค้งหักศอกแบบนี้ครับขับรถช้าๆก่อนกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ ปึ๊บนี่คือใช้โค้งระยะใกล้ครับ หมุนเกือบหมดเลยครับ แล้วทยอยคืนครับ แบบนี้ครับผม สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการเลี้ยวครับ วิธีการพิจารณานะครับซึ่งวิธีการเลี้ยวนะครับผมแบ่งออกเป็น2หมวดครับก็คือโค้งระยะใกล้แล้วก็โค้งระยะไกลครับ โค้งระยะใกล้เราก็ต้องพิจารณามีอุปสรรคไหมนะครับทีนี้มันเป็นยังไงวิธีการหลักการทำยังไงเพื่อนๆมือใหม่อาจจะยังงงอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ สวัสดีครับแม่วันนี้มาชุดแดงเลยนะครับซินเจียยุอีซินนี้หัวใจนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการเลี้ยวการหมุนพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะพิจารณาโค้งยังไงนะครับโค้งหักศอกโค้งระยะยาวโค้งระยะสั้นนะครับโค้งแล้วมีอุปสรรคไหมเราจะทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการหมุนพวงมาลัยดูวิธีการเลี้ยวครับผม พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการ เลี้ยวรถนะครับ เวลาเพื่อนๆออกไปฝึกขับรถนะครับ เวลาที่เราจะเลี้ยวรถนะครับ เลี้ยวรถ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าไม่ได้ข้ามเลี้ยวไปทางฝั่งซ้าย วิธีการเลี้ยวรถนะครับมันจะมีอยู่2แบบนะครับที่เราจะต้องสังเกตก็คือแบบแรก มีอุปสรรค ทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาที่เราจะเลี้ยวไป แบบที่2คือไม่มีอุปสรรคนะครับเดี๋ยวผมขอพูดในส่วนที่มีอุปสรรคก่อนอย่างเช่น ด้านหน้าเป็นถนน นะครับ ด้านหน้าเป็นถนนเราจอดรถอยู่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นนะ หันหน้าออกถนนปุ๊บเราถอยเข้าซองมาใช่ไหมปุ๊บเราจะหันหน้าออกถนนด้านนี้เป็นถนนปุ๊บมีมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ฝั่งซ้ายนี่คืออุปสรรคที่เราจะต้องระวังนะครับเวลาเราเลี้ยวออกไปปุ๊บให้กระจกมองข้างนะครับเลยอุปสรรคนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับนี่คือการเลี้ยวที่มีอุปสรรค ฝั่งขวาเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งขวา มันเป็นการ เลี้ยวโค้งทางไกลนะครับเลี้ยวโค้งระยะไกลนะครับไม่ได้เลี้ยวหักศอก ถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยเราต้องเข้าเลนในใช่ไหมเราต้องเข้าเลนนี้เราต้องเลี้ยวหักศอกเราต้องเลี้ยว90องศาเราต้องเลี้ยวระยะประชิดดังนั้นเราต้องหมุนพวงมาลัยให้หมด ถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะครับ มีอุปสรรคมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ฝั่งขวาถ้าเราเลี้ยวโค้งระยะไกลนะครับเราโค้งออกไปเนี่ยเราไม่ได้หมุนหมดเราหมุนโค้งอย่างแบบนี้ก็พอแล้วก็โค้งออกไปปุ๊บพอข้ามเลนไปอีกฝั่งหนึ่ง พอถึงเลนฝั่งนู้นเราค่อยหมุนหมดนะครับ อย่าเพิ่งหมุนทีเดียวหมดนะครับ ข้ามเวลาถ้าเราหมุนทีเดียวหมดปุ๊บเนี่ย มันจะไปชนมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงนี้ หรือมันจะ ข้ามไปไม่พ้นตรงฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์ ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์เราเลี้ยวออกไปเนี่ย เราสามารถหมุนไปได้เลยนะหมุนไปได้เลยนะครับ อันนี้คือถ้าไม่มีอุปสรรคนะครับ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆจะเลี้ยวนะครับ พิจารณา 2 กรณี กรณีแรกมีอุปสรรคไหม ถ้าไม่มี ก็มาพิจารณาข้อที่ 2 ว่าเราเลี้ยวระยะใกล้หรือเลี้ยวระยะไกลนะครับ นี่คือ 2 ข้อที่เราจะต้องพิจารณานะครับ เดี๋ยวทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่า มี 2 ข้อแล้วที่เราจะต้องพิจารณานะครับ เราไปดูสถานการณ์จริงครับว่าเมื่อเราเลี้ยวสถานการณ์จริงจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราพิจารณาก่อนว่ามีอุปสรรคทางฝั่งซ้ายไหมนะครับ ถ้าไม่มีปุ๊บหมุนพวงมาลัยครับ ถ้าเป็นเลี้ยวระยะใกล้นะ เราต้องหมุนพวงมาลัยให้หมดเลยนะครับ ดูฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับ ระยะใกล้นะครับเลี้ยวแล้วครับแล้วหมุนให้หมดเลยครับ หมุนให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วคืนครับ นะครับขับตรงไปเลยครับ นะครับ นี่คือถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ออกจากซอยนะครับ เลี้ยวซ้ายออกจากซอย จะเป็นเลี้ยวระยะใกล้ เราต้องหมุนพวงมาลัยให้ได้เยอะที่สุด ให้รถโค้งมาได้เยอะที่สุดนะครับ ทีนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ อันนี้เป็นเลี้ยวระยะใกล้เลี้ยวหักศอกเลี้ยว90องศานะครับ เราต้องหมุนพวงมาลัยให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เลี้ยวระยะใกล้ครับ หมุนครับ หมุนโค้งมาปุ๊บนะครับ แล้วคืนครับ ปุ๊บดูหน้ารถนะ ดูกะระยะหน้ารถนะครับ โค้งไปครับเนี่ยถ้าเป็นโค้งๆธรรมดานะครับ เป็นโค้งที่ไม่หักศอกเนี่ยเราก็หมุนพวงมาลัยนิดเดียวครับ เวลาเพื่อนๆจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับ พิจารณาเลยครับว่า ทางที่เราจะไปโค้งที่เราจะไปมุมที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นโค้งระยะใกล้หรือโค้งระยะไกลนะครับ ถ้าโค้งระยะใกล้เนี่ยมันจะหมุนพวงมาลัยเยอะกว่าโค้งระยะไกลนะครับ ถ้าโค้งระยะไกลเนี่ยมันจะ หมุนพวงมาลัยให้รถโค้งตามโค้งไปได้เลยนะครับ มันจะหมุนไม่เยอะ แต่ถ้าโค้งระยะไกลปุ๊บไปถึงโค้งนี้เมื่อเราเข้าไปในโค้งปุ๊บอาจจะต้องเปลี่ยนเลนอาจจะต้องเลี้ยวหักศอกเราก็ใช้หลักการหมุนระยะใกล้ครับ ก็คือหมุนให้เยอะที่สุดให้รถโค้งไปตามทางให้ได้นะครับ นี่คือข้อพิจารณานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ โค้งระยะใกล้นะครับ เราต้องพิจารณาว่ามีอุปสรรคด้วยไหม ถ้ามีอุปสรรคให้กระจกมองข้างนะครับ เลยก่อนแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งนะครับ โค้งที่ไม่ได้โค้งหักศอกนะครับ โค้งที่ไม่ใช่โค้งคมๆนะครับ เราดึงพวงมาลัยนิดเดียวครับ ดึงตามทางครับ ให้รถโค้งไปตามทางครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับนะครับขับตรงไปเรื่อยๆเลย ด้านหน้านะครับ เป็นโค้งขวานะเพื่อนๆครับ เป็นโค้งขวาปุ๊บ เกือบหักศอกนิดนึงนะครับ แต่เบรกก่อนถึงโค้งครับ แล้วหมุนพวงมาลัยเพิ่มครับ นะครับ จับพวงมาลัยไว้เลยนะจับพวงมาลัยไว้เลยไม่ต้องปล่อยครับแล้วทยอยคืนครับ แบบนี้ครับ โค้งด้านหน้า นะครับ โค้งด้านหน้าเป็นโค้งซ้าย นะครับ โค้งไม่เยอะนะครับ โค้งไม่เยอะเราก็แค่ดึงพวงมาลัยตามเฉยๆนะครับ ไม่ต้องปล่อยพวงมาลัยนะ ไม่ต้องสาวพวงมาลัยนะครับ โค้งตามทางเลยครับโค้งตามทางมานะครับ นะครับถ้าเป็นโค้งนะ ไม่ใช่โค้งหักศอกนะครับ เราดึงพวงมาลัยเนี่ย ตามโค้งได้เลย นะครับ ดึงพวงมาลัยตามโค้งได้เลย ไม่ต้องยกมือสาว ไม่ต้องใช้แบบ push and pull ไม่ต้องใช้แบบ hand over hand ในการสาวครับเราจับพวงมาลัย ค้างไว้เลย แล้วก็ดึงพวงมาลัยนะครับ ดูนะครับแบบนี้นะนี่ครับ จับพวงมาลัยปุ๊บแล้วดึงพวงมาลัยค้าง ให้รถโค้งไปตามทางครับเนี่ยแบบนี้ครับ แบบนี้เลย ถ้าเราไม่ได้เลี้ยวหักศอกนะ ไม่ได้เลี้ยว ไปอีก ถนนเส้นหนึ่งอย่างนี้นะครับดีครับดึงดึงแล้วก็ค้างพวงมาลัยไว้เลยครับ ด้านหน้านะครับ เป็นโค้งหักศอกขวามือครับ เป็นโค้งระยะใกล้ครับช้าๆก่อนเบรกช้าๆครับ เปิดไฟเลี้ยวมองฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีมองฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับ โค้งมาครับ อย่างนี้ครับ เราดึงพวงมาลัยแล้วค่อยคืนครับ มันจะหมุนเยอะกว่า หมุนเยอะกว่าโค้งระยะไกลครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วขึ้นอยู่กับ โค้งด้วยนะครับ ในการหมุนพวงมาลัยเพื่อนๆต้องพิจารณาหน้างานเอานะครับ ขับตรงๆไปเลยครับ ดูสถานการณ์นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์ฝั่งขวามีรถ เราไปไม่ได้นะครับ เราขับตามมอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแทรกนะครับใจเย็นๆนะครับ คือขับตามก็คือต้องขับตามนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับขับตรงไปก่อนครับ ตามมอเตอร์ไซค์ไปก่อนแซงไม่ได้ก็ไม่ต้องแซงครับ ขับตามไปเรื่อยๆก่อนใจเย็นๆนะครับ ขับตรงไปก่อนครับ ด้านหน้านะครับอ๋อเริ่มโล่งแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็เบี่ยงออกซ้ายปุ๊บเราก็เบี่ยงออกขวานิดๆนะครับ แล้วแซงขึ้นมาครับแบบนี้ครับ ขับตรงไปเลยครับ ขับตามไปเลยครับ ด้านหน้าเป็นโค้งขวานะ ด้านหน้าเป็นโค้งขวาครับ ปึ๊บ จับพวงมาลัยครับ ไม่ต้องปล่อย ไม่ต้องสาวพวงมาลัยไม่ต้องยกพวงมาลัยนะครับ ปึ๊บนี่ครับ จับแล้วค้างแล้วดึงไว้อย่างนี้ครับเพื่อจับอาการรถครับ ให้รถโค้งไปตามเลนนะครับ ด้านหน้ามีไฟเบรกครับเราชะลอรถแต่เบรกเบาๆครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหน ตามทิ้งระยะห่างนิดนึงครับตามไปครับ ดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับแล้วขับตามไปเลยครับ โอเคขับตามไปเลยครับ ด้านหน้านะครับ เห็นแวบๆว่าเป็นโค้งขวานะครับ มีรถใหญ่โค้งเข้ามาใช่ไหมเราก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นโค้งขวานะครับขับตามไปก่อนครับ นะครับ โค้งแบบนี้นะครับ โค้งแบบนี้นะ เราดึงพวงมาลัยครับ ไม่ต้องสาวพวงมาลัยนะครับ ไม่ต้อง push and pull ไม่ต้อง hand over hand นะครับ จับพวงมาลัยแล้วค้างไว้ครับ จะจับแบบ9นาฬิกา3นาฬิกาหรือ 10นาฬิกา2นาฬิกาก็ได้แล้วแต่ครับ เอาที่ถนัดครับ แต่ของผมผมถนัด9นาฬิกา3นาฬิกานะครับ อ่ะโค้งตามทางมาครับ โค้งตามทางมา ดึงพวงมาลัยให้รถโค้งตามทางครับอ่ะเมื่อรถเรามีความรู้สึกว่ารถตั้งตรงปุ๊บเราก็คืนพวงมาลัยนะครับอ่ะด้านหน้าโค้งซ้ายครับ แล้วต่อด้วยโค้งขวานะครับ ดึงซ้ายครับ ดึงซ้ายครับปึ๊บแล้วคืนก่อน คืนก่อนนะครับ คืนก่อนแล้วดึงขวาครับ ดึงขวาครับ ค้างไว้ครับ ดึงขวาค้างไว้นะครับ พอเรามีความรู้สึกว่าเราจะตั้งตรงปุ๊บแล้วค่อยๆคืนครับ อีกรอบหนึ่งครับนะครับ โค้งซ้ายแล้วโค้งขวานะครับ ดึงซ้ายครับ ดึงซ้ายให้รถอยู่ในเลนนะ ดึงซ้ายค้างไว้ครับ ทำค่อยๆนะ ไม่ต้องกระชากนะครับ ดึงขวาครับ ความเร็วคงที่นะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 40 นะครับ 40 ต้นๆนะครับ แล้วค่อยทยอยคืนครับ โค้งซ้ายอีกทีหนึ่งครับ ด้านหน้าเหมือนจะเป็นโค้งกับเกือบหักศอกนะครับชะลอรถนิดนึงแตะเบรกเบาๆครับแล้วดึงซ้ายครับดึงครับดึงดึงครับดึงครับ ดึงค้างไว้ครับ ค้างไว้ครับปึ๊บถ้าเราไม่มั่นใจเรายกคันเร่งนะครับยกคันเร่งช่วยนะครับความเร็วจะลดลงนะครับเมื่อความเร็วลดลงเราก็จะคุมรถได้ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นโค้งเฉยๆนะโค้งเฉยๆนะครับเราจะใช้หลักการเดียวกับโค้งระยะไกลได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องสาวพวงมาลัยนะครับ ตรงไปก่อนครับ ด้านหน้าเป็นโค้งขวาครับนะครับ ดึงพวงมาลัยอย่างเดียวครับ เราเข้าไปใกล้คันด้านหน้ายกเท้ามาเราที่เบรกครับ แตะเบรกเบาๆครับให้รถช้าลงครับ มีความเร็วช้าลงเราแตะเบรกให้รถช้าลงครับ ทิ้งระยะห่างจากด้านหน้านะครับครับตรงไปก่อนครับครับตรงไปก่อนครับ ครับตามคันด้านหน้าไปเลยครับให้เราอยู่กลางเลนความรู้สึกว่าเราอยู่กลางเลนนะฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์มานะครับระวังด้วยนะครับ ปึ๊บให้เขาไปก่อนเขาอยู่ด้านหน้าให้เขาไปก่อนนะครับทิ้งระยะห่างนิดนึงครับแล้วขับตามไปครับทีนี้นะครับผมจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ เป็นโค้งระยะไกล ผสมโค้งระยะใกล้นะครับยังไงครับพี่ตั้มครับมันงงๆก็คือเราโค้งไประยะไกลก่อนนะครับอย่าเพิ่งเลี้ยวหมดพอเข้าไปเลนฝั่งนู้นแล้วค่อยเลี้ยวหมดนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับนะครับ ดูรถมีรถมาไหมมีรถมาครับชะลอก่อนนะครับเขาก็แหย่ไปทีละนิดแหย่ไปทีละนิดครับ แหย่ไปครับด้านหน้าเขามีรถเลี้ยวขวาครับอันนี้โค้งระยะไกลใช่ไหมเราดึงพวงมาลัยครับ ปึ๊บพอจะข้ามเลนมาใช่ไหมครับพอจะข้ามเลนมาปุ๊บเราหมุนเพิ่มครับนี่คือโค้งระยะใกล้ครับ โค้งระยะใกล้ครับค่อยๆไปครับค่อยๆไปนะครับปึ๊บแล้วทยอยคืนครับ แบบนี้ครับเอามาผสมกันนะครับคือเวลาเราเลี้ยวข้ามเลนเนี่ยเราจะใช้โค้งระยะไกลกับโค้งระยะใกล้ผสมกันนะครับโค้งระยะไกลไปก่อนดึงพวงมาลัยไปก่อนให้ข้ามไปถึงฝั่งเลนนู้นก่อนแล้วเราค่อยเลี้ยวหักศอกก็ใช้โค้งระยะใกล้นะครับก็คือหมุนพวงมาลัยให้หมดเลยนะครับหรือหมุนพวงมาลัยให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้รถเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ มาครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วล่ะนะครับ อันนี้โค้งระยะไกลใช่ไหมนะครับ ปึ๊บ ดึงพวงมาลัยไว้ครับ ดึงไว้ครับดึงไว้ครับปึ๊บเดี๋ยวค่อยทยอยคืนครับพอรถตั้งตรงทยอยคืนครับทิ้งระยะห่างจากคันด้านหน้านิดนึงนะครับมีการชะลอตัวนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายเราไม่แน่ใจว่าเขาจะยังไงนะครับเราทิ้งระยะห่างก่อนเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาเข้ามาให้เขาเข้ามาครับ ให้เขาเข้ามาก่อนนะครับเราอยู่ด้านหลังเขานะครับให้เขาเข้ามาครับปึ๊บขับตามไปก่อนครับ ขับตามไปครับ นะครับ การเลี้ยวเข้าซอยนะครับเราก็จะเป็นโค้งระยะใกล้นะครับดังนั้นเราจะเลี้ยวให้หมดนะครับหมุนพวงมาลัยให้ได้เยอะที่สุด นะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าซอยด้านหน้านะเดี๋ยวผมมาหาซอยเลี้ยวเข้าก่อนนะครับ วิ่งตรงไปก่อนนะครับ วิ่งตรงไปเลยครับ ด้านหน้ามีไฟเบรกครับเราแตะเบรกตามครับ โอเค ปึ๊บแตะเบรกอีกทีนึงครับเพื่อให้รถมีระยะห่างนะครับ มาครับ แตะเบรกอีกทีนึงครับปึ๊บ รถเริ่มคงที่ละไปครับผมขับตามไปครับ ด้านหน้านะครับ ผมจะเลี้ยวเข้าซอยด้านหน้านะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ปึ๊บชิดฝั่งซ้ายมาครับ ชิดฝั่งซ้ายมานะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ดูจมูกข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับ แล้ว นี่ครับโค้งระยะใกล้ครับหมุนพวงมาลัยเลยครับปึ๊บนะครับ แบบนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามาเลย ผมจะเลี้ยวขวาอีกทีนึงครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวขวา แล้วหมุนขวาครับโค้งระยะใกล้หมุนให้หมดครับ เบรกก่อนครับ ให้เขาต่อไปก่อนนะครับ แล้วทยอยคืนครับ นะครับทยอยคืนแบบนี้เลยครับ ก็จะมีเพื่อนเพื่อนนะครับ ถามว่าพี่ตั้มครับ แล้วถ้าเป็นโค้งยูเทิร์นเลี้ยวยูเทิร์นอย่างเงี้ย มันเป็นเราต้องใช้โค้งระยะไกลหรือโค้งระยะใกล้ครับถ้าเป็นยูเทิร์นนะครับ เราจะ ใช้วิธีการเลี้ยวโค้งระยะใกล้ครับนะครับ ก็คือหมุนพวงมาลัยให้หมดครับนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เลยขอบฟุตบาทครับแล้วหมุนครับ หมุนครับโค้งมาครับ นะครับ โค้งมาเลยครับ โค้งมานะครับ โค้งมาเลยครับ ปึ๊บนะครับ โค้งมาครับ โค้งมาค่อยๆมาครับค่อยๆมานะครับ แล้วทยอยคืนครับ ปึ๊บ ไปเลยครับ พอรถตั้งตรงปุ๊บก็เติมคันเร่งตามได้เลยครับผม อันนี้ก็คือถ้า พิจารณานะครับ ก็คือเวลาเพื่อนๆเลี้ยวเนี่ยนะครับ อย่างยูเทิร์นเนี่ยอุปสรรคก็คือตรง เกาะกลางถนนฟุตบาทนะครับ นั่นคืออุปสรรคดังนั้น ง่ายๆนะครับ ถ้าเจออุปสรรคกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับนะครับ นี่ก็คือการพิจารณาในการเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ โค้งโค้งซ้ายโค้งขวา เราใช้เทคนิคนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ พิจารณาก่อนว่าเป็นโค้งระยะไกลหรือโค้งระยะใกล้นะครับ แล้วก็ จุดต่อมาก็คือ เช็คว่าถ้าเป็นโค้งระยะใกล้ เราเช็คว่ามีอุปสรรคไหมนะครับ ยูเทิร์นอุปสรรคก็คือเกาะกลางถนน นะครับเกาะกลางถนน ฟุตบาทนะครับ นั่นก็คือ อุปสรรคนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวเข้าซอยก็ต้องอุปสรรคส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทาง รถที่จอดอยู่ข้างทาง เสาไฟฟ้าอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ กรวย หรือว่าถังขยะ อันนี้ก็คืออุปสรรคนะครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการเลี้ยวนะครับในการแก้สถานการณ์นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับ พิจารณาก่อนนะครับ ถ้ามีอุปสรรคปุ๊บท่องไว้เลยว่าถ้ามีอุปสรรคกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ เทคนิคนี้ผมคิดค้นขึ้นมานะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าขับตรงๆนะครับ เป็นโค้งเฉยๆเราก็จะแค่จับพวงมาลัย แล้วก็ดึงซ้ายดึงขวา ไม่ต้องยกไม่ต้องจับไม่ต้องปล่อยไม่ต้องอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้อง push and pull อย่างนี้ครับไม่ต้อง hand over hand ไม่ต้องครับ ถ้าเป็นโค้งนะครับ จับพวงมาลัยที่เดิม จับที่เดิมเลย แล้วแค่ดึงพวงมาลัยครับ นะครับ ซ้ายดึงขวาดันครับ แต่มืออยู่กับที่นะครับ ให้รถโค้งตามทางครับ แล้วจับอาการรถครับ ให้รถโค้งตามทางแค่นั้นเองครับ ด้านหน้ามีไฟเบรกครับ เราแตะเบรกเบาๆครับปึ๊บไหลตามครับ แล้วไหลตามนะ อย่าเบรกจึ๊กนะครับ จับอาการนะครับ เราไหลตามช้าๆนะครับ มาครับผม ด้านหน้านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยด้านหน้านะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายสิ มีมอเตอร์ไซค์มาไหม ไม่มีครับไม่มีนะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้ครับนะครับ ปึ๊บ แตะเบรกเบาๆครับนะครับ แล้ว ออกซ้ายไปครับ ทางค่อนข้างขรุขระนิดนึงนะครับ ขับไปครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ ดูฝั่งขวาซิมีรถมาไหม มีมาหนึ่งคันครับให้เข้าไปก่อนนะครับ ปึ๊บตามกฎหมายแล้วฝั่งนู้นต้องมาก่อนนะครับ แล้วก็ หมุนพวงมาลัยครับ หมุนให้เยอะที่สุดให้รถโค้งมาครับแล้วทยอยคืนครับ โค้งระยะใกล้นะครับ เราต้องหมุนให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วทยอยคืนครับ ปึ๊บให้รถตั้งตรงปึ๊บแล้วก็ขับตรงๆไปได้เลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ด้านหน้านะครับ มีรถช้าเราก็ต้องชะลอตามนะครับเขาขนของนะ แล้วก็ใจเย็นครับ มันไม่มีพื้นที่ในการแซงเราก็ขับตามไปก่อนครับ รอเขาก่อน รอหาจังหวะแซงนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ปึ๊บพอเราแซงพ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ปึ๊บเราก็ดึงโค้งครับ ถ้าเป็นโค้งนะครับ มือจับที่พวงมาลัยที่เดิมตำแหน่งเดิม แล้วดึงพวงมาลัยครับ ดึงพวงมาลัยให้รถโค้งไปตามถนนครับ ให้หน้ารถโค้งไปตามถนนครับจับอาการหน้ารถนะ จากการความรู้สึกของเรานะครับ ให้เราเนี่ยโค้งไปตามถนนนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นโค้งซ้ายนะครับปึ๊บรถลงเนินใช่ไหมยกคันเร่งนิดนึงครับ ยกคันเร่งนิดนึงครับ แล้วไหลตามเรื่อยๆครับ นะครับ ปึ๊บดึงโค้งครับ ดึงโค้ง ดึงพวงมาลัยให้ตามโค้งนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าครับเป็นโค้งซ้าย แถมลงเนินด้วยนะครับ ยกคันเร่งครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจแตะเบรกเบาๆนะ ให้รถช้าลงนะครับ แล้วจับอาการรถว่าเราเอารถอยู่ไหมถ้าเอารถอยู่ปุ๊บเราก็ไหลตามเลยครับ ไหลตามเลยครับ โอเค โค้งซ้ายครับปุ๊บดึงซ้ายครับ ดึงซ้ายเรารู้แล้วว่าด้านหน้าโค้งนิดเดียวปุ๊บค่อยๆทยอยคืนครับ ดูพวงมาลัยครับค่อยๆทยอยคืนครับแบบนี้ครับ แล้วขับตรงไปเลยครับ เราไม่ได้เลี้ยวขวานะ เราจะออกฝั่งซ้ายครับ แตะเบรกเบาๆครับมีรถมา แตะเบรกเบาๆครับมีรถมานะครับ มีรถมาครับแตะเบรกเบาๆครับให้เข้าไปก่อนครับ ปึ๊บไหลตามครับไหลตามอย่าหยุดจึกนะ ห้ามหยุดนิ่งครับไหลตามครับ ดูอาการรถครับไหลตาม ปึ๊บเราไหลตามเลยครับไหลตามเลยครับ โอเค นะครับ ถ้าเราเบรกหยุดจึกนะครับ ด้านหลังก็อาจจะชนท้ายได้มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะชนท้ายได้นะครับ โค้งตามทางครับผมนะครับ โค้งตามทางไปได้เลย ดึงซ้ายครับให้รถเลี้ยวหน้ารถเลี้ยวไปตามถนนนะครับ พอรถตั้งตรงปุ๊บคือรถตรงครับ ถ้าเป็นโค้งแบบนี้นะครับ มันอยู่ในระยะโค้งระยะไกลใช่ไหมนะครับ ไม่ใช่โค้งหักศอก เราดึงพวงมาลัยมือจับที่พวงมาลัยนิ่งๆ จับตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วดึงพวงมาลัยโค้งตามทางได้เลย ครับผม แล้วทยอยคืนครับ นะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะจับทางได้แล้วล่ะนะครับ เรื่องการเข้าโค้งเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นโค้งนะครับ จับพวงมาลัยตำแหน่งเดิม มันจะทำให้เราคุมรถได้อยู่นะ คุมรถได้อยู่นะครับ การที่เราจับตำแหน่ง9นาฬิกา3นาฬิกาเนี่ยนะครับ มันอยู่คนละฝั่งกันเลย มือเราจับคนละฝั่ง ดังนั้น จังหวะที่เราหมุนพวงมาลัยเนี่ย มันจะมีแรงเหวี่ยงให้เราดึงพวงมาลัยได้นะครับ โค้งซ้ายด้านหน้าครับ โค้งหักศอกนะครับ โค้งระยะใกล้ครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับปึ๊บดึงมาครับ โค้งมาครับเลี้ยวทยอยคืนครับ ปึ๊บ นะครับ ชิดฝั่งซ้ายนิดนึงด้านหน้ามีรถตู้มาทางฝั่งขวานะครับ ชิดฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ อันนี้โค้งระยะไกลนะครับ ไม่ใช่โค้งหักศอก ดึงพวงมาลัยครับ ดึงพวงมาลัยครับ ให้โค้งตามทางไว้ครับ โค้งมันไม่ได้โค้งหักศอก มันไม่ได้โค้งหักมุมนะครับ เราดึงพวงมาลัยโค้งตามทางได้เลยครับ ด้านหน้าเหมือนกันครับ โค้งตามทางครับ โค้งไม่ได้โค้งหักศอกครับ ดึงพวงมาลัยครับ ให้รถโค้งไปตามทางครับ จับอาการ feeling ให้เราอยู่กลางเลนนะครับ มองด้านหน้าเลยครับ มองตรงแถวใกล้ๆเนี่ยหลวมๆนะ ให้เห็นภาพหลวมๆแล้วก็โฟกัสด้านหน้าครับ ดูว่ามีหลุมมีบ่อไหม ดูว่า ทางเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูดีๆครับ ว่า ดูว่ามีรถจะเลี้ยวเข้าซอยไหม ดูว่ารถ เขามีมอเตอร์ไซค์แซงแทรกมาไหมก็ต้องดูดีๆครับ ด้านหน้านะครับมีเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมนะครับ แต่เราไหลตามเรื่อยๆเราไม่ต้องชะลอนะครับ ไหลตามไปก่อนครับ ไหลตามไปก่อนครับ ทีนี้นะครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ ผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ เป็นโค้งหักศอกโค้งระยะใกล้นะครับ เราก็ต้องดูว่า มีอุปสรรคไหมนะครับ แต่โดยปกติถนนส่วนใหญ่มันอุปสรรคไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับ กระจกมองข้างเลยมุมครับ เลยมุมแล้วหมุนครับ หมุนโค้งมาปุ๊บนะครับ โค้งมาครับ โค้งมา โค้งมาครับค่อยๆทยอยคืนครับ ผมทยอยคืน ดึงค้างไว้ก่อนนะว่ามันเป็นทางโค้งครับปุ๊บแล้วทยอยคืนครับ จับอาการหน้ารถนะครับ จับอาการหน้ารถ แล้วเราดูเราก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ให้หน้ารถวิ่งไปตามทางนะครับโอเคไป นะครับด้านหน้ากระบะเขาวิ่งกลางเลนนะระวังนิดนึงนะครับ เราก็วิ่งให้เราจับความรู้สึกครับว่าเราอยู่กลางเลนครับวิ่งตรงไปครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยถนนแคบนิดนึงนะ ถ้าถนนแคบนะครับ จับ feeling เลยนะครับ ให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับ เช็คระยะเลยครับ โคนเสา A กับจุดกึ่งกลางของรถนะครับ เช็คระยะเลย ให้เราอยู่กลางเลนนะครับ ปึ๊บ ขับรถตรงมาครับ ด้านหน้านะครับ มีกระบะเข้ามาแต่ด้านหน้าของเราเป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึงนะแตะเบรกครับ แตะเบรกนิดนึงนะครับดูหลังรถมีรถมาไหมไม่มีครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับผมเบี่ยงไปอีกเลนนึงครับเพราะว่าด้านซ้ายนี่ถนนแบบโอ้โหนรกแตกเลยครับหลุม <laughs> นรกเลยครับ แล้วก็กลับเข้ามาเลนซ้ายครับเบี่ยงเข้ามาปุ๊บนะครับโอเค นะครับด้านหน้าโค้งขวานะครับ โค้งขวาเราจับพวงมาลัยตำแหน่งเดิมเลยครับ แล้วดึงพวงมาลัยครับให้โค้งตามทางครับ โค้งตามทางไปครับแค่นี้ครับ ผมจะเลี้ยวขวานะด้านหน้าเข้าถนนหลักแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับอันนี้จะเป็น ข้ามไปอีกฟากหนึ่งจะเป็นโค้งนะครับโค้งระยะไกลแล้วก็โค้งระยะใกล้ผสมกันครับโค้งมาครับ โค้งมาก่อนปุ๊บแล้วดึงให้หมดครับดึงพวงมาลัยครับ แล้วทยอยคืนครับ ถ้าเป็นโค้งนะครับแล้วเราข้ามฟากเนี่ย โค้งระยะไกลบวกกับโค้งระยะใกล้ครับ ค้างไปก่อนหมุนพวงมาลัยนิดนึงค้างไว้ก่อนพอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บแล้วค่อยหมุนเพิ่มนะครับ อันนี้โค้งเกือบหักศอกนะครับ แต่ก็ยังเป็นโค้งอยู่นะครับดึงซ้ายครับ ดึงซ้ายครับดึงซ้ายครับ โค้งตามทางมาครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วทยอยคืนพวงมาลัยครับเติมคันเร่งไปครับ เติมคันเร่งไปเลยครับ ด้านหน้าครับโค้งขวาครับ เกือบโค้งหักศอกแต่ก็ยังเป็นโค้งมนๆอยู่นะยังไม่คมเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ ดึงขวาครับดึงขวาครับปึ๊บ แล้วทยอยคืนครับ พอเราตั้งตรงทยอยคืนปึ๊บนะครับไม่ต้องกระชากคืนอย่างนี้นะถ้ากระชากคืนแบบนี้รถมันจะสะบัดเลยนะครับค่อยๆคืนค่อยๆคืนครับจับอาการถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เบรกก่อนสำหรับมือใหม่นะครับทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็จับทางได้นะครับด้านหน้าเป็นโค้งขวาครับไม่ได้โค้งหักศอกนะครับโค้งระยะไกลครับ ดึงพวงมาลัยครับ ไม่มั่นใจยกคันเร่งครับไม่มั่นใจเท้าเราที่เบรกครับแต่เบรกเบาๆครับนะครับ ทีนี้เราจะเลี้ยวตัดเลนครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนิดนึงให้คันด้านหลังรู้ว่าเราจะเลี้ยวตัดเลนนะครับ เลี้ยวตัดเลนมาครับ เลี้ยวตัดเลนมาครับดึงซ้ายครับ ปึ๊บ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ แล้วเข้ามาอยู่เลนขวาครับ ตรงไปครับ ผมจะเลี้ยวขวาเข้า ซอยด้านหน้านะครับ ผมจะเลี้ยวขวาเข้าซอยด้านหน้าผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นะครับ อันนี้ เราจะเลี้ยวหักมุมเลยครับ ดังนั้น เราต้อง ใช้โค้งระยะใกล้ครับดูอุปสรรคมีไหมไม่มีครับ ดูรถนะครับ หมุนขวาหนึ่งรอบครับ ปึ๊บให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับ ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆไหลตามครับไหลตามครับไหลตามครับปึ๊บมอเตอร์ไซค์มาปึ๊บหมุนเพิ่มครับพอรถเข้ามาปึ๊บทยอยคืนครับแบบนี้เลยครับผม แถมนะครับด้านหน้านะครับ โค้งมุมแคบครับโค้งหักศอกแบบนี้ครับขับรถช้าๆก่อนกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ ปึ๊บนี่คือใช้โค้งระยะใกล้ครับ หมุนเกือบหมดเลยครับ แล้วทยอยคืนครับ แบบนี้ครับผม พิจารณานะครับว่าโค้งเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างให้กระจกมองข้างเลยอุปสรรคแล้วค่อยหมุนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเข้าโค้งการหมุนพวงมาลัยการคุมพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเพื่อให้รถโค้งไปตามทาง เพื่อให้รถเลี้ยวได้อย่างถูกต้องนะครับ อยู่ในเลนนะครับ วิธีการนะครับก็อย่างในคลิปเลยครับ2กรณี2แบบนะครับ ก็คือโค้งระยะใกล้แล้วก็โค้งระยะไกลนะครับในการเลี้ยวนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างก็มีปลีกย่อยออกมาก็คือมีอุปสรรคไหมนะครับ การแบ่งแยก2โค้งแบบนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ รู้ว่าเราต้องหมุนพวงมาลัยแบบไหน รู้ว่าเราจะหมุนมากน้อยแค่ไหน รู้ว่าอุปสรรคแบบไหนเราถึงจะหมุนพวงมาลัยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมยังไง คอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับ เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ มือเก่าก็เข้ามาได้นะครับ เพื่อนๆกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ก็จะลิงก์เข้าไปหน้า Facebook กลุ่มครับ เป็น Facebook กลุ่มหน้าปกแบบนี้ครับ กดจอยเข้ามาได้เลยนะครับ หรือกดเข้าร่วมเข้ามาได้เลยนะครับ รอผมอนุมัติแป๊บเดียวก็สามารถเข้ามาตั้งกระทู้สอบถามหรือว่าไล่ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่น ที่เขาเจอปัญหาเขาแก้ปัญหากันยังไงนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามากราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆคลิปดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ